แม่จะทำคลิปแล้วไปแอบอยู่ตรงนั้นเหรอลูก ออกมาแล้ว มาเลือกของให้แม่ก่อนครับ คนรอ นี่ อันนี้คืออาหารของน้องหมาน้องชาโค อันนี้คือไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งนะลูก สะเดา อันนี้ลาบเป็ด ฟังแม่นะ อย่าไปแอบอยู่ตรงนั้นออกมา อ่าแม่อยากกินลาบเป็ดตัวไหน ชาโค ชาโคครับ ลาบเป็ดถุงไหน เอาให้แม่ก่อนลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดโอ้ตัวนั้นเหรอครับ เออ เก่งมากเลยครับเพราะ เลือกของให้แม่หน่อยนะครับ ฟังนะ อันนี้คือวิตามินซี อันนี้คือยาพารา อันนี้คือดีคอเจนนี่ แท็ฟฟี่ อ่ะ แม่ยังได้ดีคอเจนเลยเร็ว กินแก้ ลดไข้เร็วๆดีคอเจนให้แม่หน่อยเร็วๆแม่ปวดหัวเป็นไข้เร็วๆชาโคดีคอเจนตัวไหน ฟังแม่ไหมเนี่ยตัวไหนดีคอเจน ดีคอเจนนะลูก โอ้ตัวนั้นเหรอครับ เออ เก่งมากเลยครับ คนรอ ชาโคครับเรื่องของแม่หน่อยนะครับ ฟังนะ อันนี้คือ ครีมกันแดด นี่ยาสีฟันของน้องหมาน้องชาโค อันนี้คือครีมทาหน้า อันนี้คือคัตตบัตรคัตตบัตนะครับ อ้าวเร็วๆ เลือกคัตตบัตให้แม่ก่อนแม่จะไปเช็ดหูให้เร็วๆคัตตบัตตัวไหนครับ ลูก ชาโคอย่าขี้เกียจนะคัตตบัตให้แม่ก่อนตัวไหนครับ โอ้ตัวนั้นเหรอครับ เออเก่งมากเลยครับ คนรอ ตัวนั้นเหรอลูก โอ้เก่งมาก เลือกของให้แม่หน่อยนะครับ ฟังนะคนรอ ฟังนะครับ อันนี้คือจระเข้ฟังแม่นะครับ อันนี้คือไก่นะครับ อันนี้ไก่ อันนี้คือกิ้งก่ากิ้งก่านะครับ อันนี้คือเป็ด อ่ะแม่อยากได้กิ้งก่าตัวไหน เอากิ้งก่าให้แม่ก่อนตัวไหน เออตัวนั้นเหรอครับโอ้โอ้โอ้ตัวนั้นเหรอครับ เออ ครับนั่งยิ้มอะไรเหรอลูกดูอะไรครับอ้าวเลือกของแม่หน่อยนะครับ ฟังนะ ปีโป้ อันนี้คือปีโป้ อันนี้คือขนมเม็ดขนุนนะลูกนี่นี่ อันนี้ที่มาร์กหน้าขาวใสนี่ที่มาร์กหน้าให้ใส อันนี้คืออาหารน้องหมาน้องชาโค อ้าวแม่อยากได้ที่มาร์กหน้าเอาให้แม่ก่อนเร็วชาโค ตัวไหนที่มาร์กหน้านะลูกเร็ว เร็ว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 แม่จะไปมาร์กหน้าเร็วที่ไหนตัวไหนมาร์กหน้าน่ะ เอาให้แม่ก่อนตัวไหน ตัวไหนครับที่มาร์กหน้านะลูกตัวไหน โอ้ตัวนั้นเหรอครับ เออเก่งมากเลยครับคนรอครับเลือกของให้แม่หน่อยนะครับ ฟังนะลูก อันนี้คือปลาหมึกนะลูก อันนี้คือแตงนี่ หมูยอหมูยอนะครับอันนี้คือฟักทอง อันนี้มันคือฟักทองนะครับนี่ฟักทอง ลูกนี้คือฟักทองอ่ะแม่อยากได้ฟักทองแม่จะไปแกงบวชตัวไหนฟักทองเอาฟักทองให้แม่ก่อน โอ้ตัวนั้นเหรอครับโอ้เก่งมากเลยครับคนหล่อ ครับเลือกของของแม่หน่อยนะครับโอ้ดูทำดูทำอันนี้คือนมแอลลิน อันนี้คือสาคูถั่วดำฝั่งนะครับ อันนี้คือวุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวผสมเม็ดแมงลักนี่วุ้นมะพร้าวผสมเม็ดแมงลักนะครับนี่ นี่ มันคือวุ้นมะพร้าวผสมเม็ดแมงลักปีโป้ อ่ะแม่จะกินวุ้นมะพร้าวผสมเม็ดแมงลักตัวไหนวุ้นมะพร้าวผสมเม็ดแมงลัก โอ้ โอ้ตัวนั้นเหรอครับโอ้เก่งมากเลยครับคน ชาโคใส่หมวกหล่อจังเลยครับเอาเลือกของให้แม่หน่อยนะครับฟังนะ อันนี้คืออาหารของน้องหมาน้องชาโค นี่เนื้อจระเข้นี่ ฟังนะครับอันนี้คือลูกอมฮอนฟังแม่นะครับ อันนี้คือกล้วยทอดหรือกล้วยแขกนะเนี่ยเขาเรียกกล้วยแขกนี่ กล้วยแขกนะครับฟังนะอันนี้คือนมดีไลท์ อ่ะฟังนะครับอ้าวแม่จะกินกล้วยแขกตัวไหนกล้วยแขกให้แม่ก่อนตัวไหน โอ้ตัวนั้นเหรอครับเออเก่งมากเลยครับพอรอ เลือกบ๊วยให้แม่หน่อยนะครับฟังนะมันจะมีหลายรสนะครับ บ๊วยนะครับ อันนี้คือ รสเชอร์รี่ฟังแม่นะครับ อันนี้คือสตรอเบอรี่เห็นไหมรสสตรอเบอรี่ของแม่นะ อันนี้คือรส ลูกพูนลูกพูนนะครับฟังแม่นะคะ อันนี้คือรสส้มนี่ลูกคือรสส้มนะครับอันนี้รสส้ม นะ อ่ะแม่จะกินลูกพูนตัวไหนลูกพูนเอาลูกพูนโอ้ตัวนั้นเหรอครับเออโอ้ตัวนั้นเหรอครับโอ้เก่งมากเลยครับคนหล่อลูกพูนเหรอครับโอ้เก่งมากเลยครับ เรื่องของแม่หน่อยนะฟังนะ อันนี้คือไดโนเสาร์นี่อันนี้ไดโนเสาร์นะครับอันนี้งูเขียว ฟังนะครับอันนี้คือกิ้งก่า อันนี้คือตุ๊กตาของน้องหมาเนี่ยตุ๊กตามัน เป็นตุ๊กตาเป็นขวดครีมอาบน้ำของน้องหมาเอาเอาครีมอาบน้ำของน้องหมาให้แม่หน่อยตุ๊กตาของน้องหมาหน่อยตัวไหน โอ้ตัวนั้นเหรอครับ ตัวไหนครับทำดีๆตัวไหนครับโอ้ตัวนั้นเหรอครับเออเก่งมากเลยครับครับเลือกของแม่หน่อยนะครับฟังแม่นะ อันนี้คือที่เช็ดอุ้งเท้าเช็ดขาหรือเช็ดตีนน้องหมาอันนี้น่ะ อันนี้คือสเปรย์ ฉีดดับกลิ่นเหม็น อันนี้คือเซลไดกำจัดปลวกเซลไดกำจัดปลวกนะครับนี่ อันนี้คือแป้ง อ้าวแม่จะได้เซลไดกำจัดปลวกเอาให้แม่ก่อนเร็วเขารอ หล่อไหมเนี่ยเร็วๆแม่จะได้เซลไดแม่จะไปกำจัดปลวกเร็ว เร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวแม่จะไปฆ่าปลวกในห้องน้ำเร็วๆครับ คนรอเร็วๆครับไหนเซลไดตัวไหน กระปุกไหนเอาให้ดีๆเอาดีๆโอ้ตัวนี้เหรอครับเออ